พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ ขยับนิดนึง คุณพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อลุงขาว
ลุงขาวนะลุงขาวส่วนนี้ ลุงปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกมังคุดทุเรียน
มังคุดทุเรียนมังคุดกี่ต้น
มังคุด150ต้น
มังคุด150ต้น
ก็ทุเรียน200ไร่ละ
ทุเรียน สถานที่นี้นะครับเป็นที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร
ตำบลหาดใหญ่
ตำบลหาดยาย
อำเภอหลังสวน
อำเภอหลังสวน
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2562อันนี้ลุงขาวส่วนที่ครับแนะนำตัว
ผมพงศักดิ์ศรีภูเก็ตครับ
นิดนึง พี่พงศักดิ์
ครับ
พี่พงศักดิ์เป็นผู้ที่มา
มาแนะนำ
แนะนำให้ลุงขาวได้รู้จักนี่แทมคู่หูมหัศจรรย์
โอ้โหมา
นะคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ นะครับเป็นผู้ที่มาแนะนำให้ลุงขาวมาแนะนำให้ลุงขาวรู้จักเมื่อไหร่ครับ
เมื่อประมาณเดือนเมษาครับ
ประมาณเดือนเมษา ลุงขาว พอพี่พงศักดิ์เขามาแนะนำให้รู้จักไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
แล้วก็
ลุงขาวยังไงเขามาแนะนำแบบไหนยังไง
มันแนะนำว่าฉีดพวกนี้สวยดีวะ
ม
มังคุดทุเรียน
าแนะนำว่าถ้าฉีดมังคุดฉีดทุเรียนเนี่ยจะสวย
ครับแล้วออกผลดอกผลสวย
อ๋อแล้วลุงขาวยังไงเชื่อเขาเลยไหมนะ
ก็ทดลองดู
อ๋อ
ได้ผลดี
เอาคือตอนแรกก็ยังไม่เชื่อหรอกแต่เอาประมาณ
ยัง 50 ครับ
50-50 อยู่
50
ขอลองหน่อย
ครับ
ลองทั้งสวนเลย หลังจากลองฉีดพ่นไปครั้งแรก นานขนาดไหนลุงถึงรู้ว่าไอ้คู่นี้น่าจะดีนะ หลังจากฉีดครั้งแรกไปเนี่ยประมาณกี่วันกี่เดือนยังไง
ประมาณครึ่งเดือนได้แล้วใบมันเริ่มสวยดอกก็ออกคล่อง
ใบเริ่มสวยดอกออกคล่องแล้วตอนที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยดอกออกยัง
ดอกก็พอเริ่มแทง
อ๋อพอเริ่มแทงเป็นปากนกอ่ะพอฉีดไปแล้วประมาณครึ่งเดือนเห็นว่าใบมันดีขึ้น
ใบก็ดีขึ้น
แล้วก็ฉีดต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ครับประมาณครึ่งเดือนก็ฉีดครั้ง
ครึ่งเดือนฉีดครั้งหนึ่งแล้วใช้ขนาดไหนขนาดในการใช้คือคู่ชุดเนี้ยชุดหนึ่งเนี่ยกี่นะใช้กับน้ำเท่าไรยังไงลุงใช้ถังเท่าไหร่ถัง200
ก็ 200ซี
ลิตร
ครับ
อ๋อ
มี200 ซีซี
200 ซี
อันนี้ 200 ซีซีนะเวิร์แพ็คไฮโดรซานเนี่ย200 ซีซีแล้วตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ย20
แล้วนั้น
ช้อน
ครับ40 ช้อน
ตามสูตรเป๊ะ
ชุดหนึ่งได้5 ถังนะ
ถูกต้อง
ชุดหนึ่งได้5ถังใช่
ครับ
แล้วทั้งสวนเนี่ยลุงฉีดครั้งหนึ่งอ่ะกี่ชุด
ประมาณ4 ชุด
ประมาณ4ชุดฉีดทั้งสวนเลยล่ะ
ครับ
แล้วเป็นไงมั่งมังคุดณเวลานี้อายุมันประมาณแค่ไหนอีกกี่เดือนกี่วันมันจะเก็บได้ยังไง
นี่ก็เริ่มสุกมาเรื่อยๆแล้ว
เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกเรื่อยๆแล้ว
เมื่อกี้ มีลูกสุกเลย
ดอกพี่ก็เริ่มสุกแล้ว
ตัวพี่เริ่มสุกแล้วตัวน้องก็ออกไล่มาเรื่อยๆก็มีทั้งแสดงว่าต้องมีหลายรุ่นดิ
อะไรครับ ครับ
อ๋อ
มันมี2 รุ่นครับ
มี2รุ่น
อันนี้
แล้วเป็นยังไงลุงบอกสภาพมังคุดตอนนี้เทียบกับก่อนปีที่แล้วที่ไม่ได้ใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เป็นยังไง
ดีกว่าไม่ได้ใช้เยอะ
ดีกว่าไม่ได้ใช้เยอะ มันเอาส่วนไหนที่ดีกว่ากันบ้างลุงมีอะไรบ้าง
มัน มีใบเขียวสวย
ใบ เขียวสวยเนี่ยนะใบอย่างเงี้ยมันน้ำเขียวสวยอย่างเงี้ย
ใบเขียวเป็นมันใบเป็นมัน แล้วผิวลูกก็ขาวนวล
ผิวลูกนี่โอ้โห
นะ
นะฮะ
นะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
แหม มันผิวมันเกลี้ยงใช่ไหม
แล้วก็ ผิวมันเกลี้ยงดีแล้ว
ขาว
ก็เก้าหูนี่ก็เขียวดี
แหมใบนี้ลูกนี้เห็นไหมเนี่ยลูกนี้ แหม นี่ฮะ
โอ้
ลูกสวยแบบผิวนี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เยอะไหม ทั้งสวนเนี่ยผิวเป็นอย่างนี้เป็นทั้งสวนเลย
ทั้งสวนเลยครับทั้งสวนเลย ครับ แต่นี้ลูกยังใหญ่อีกครับนะว่าจะถูก
ลูกยังใหญ่ได้อีกนะ เท่าที่เห็นแล้ว มันดกกว่าเก่ากว่าที่ไม่ใช้คู่นี้ไหมจำนวนลูก
ครับ ดกกว่าเยอะแต่ปีนี้เป็นหลายปีแล้วกันไม่ค่อยดก <laughs> ปีนี้อากาศ
อ๋อคือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยดกเลย
ปีนี้สมดุลอากาศแรงดีกัน
อ๋ออาจจะได้อากาศผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ต้องการให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเลยนะครับอันนี้ บริษัท World Class Innovation ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงขาวแล้วก็พี่พงศักดิ์มากที่ได้สละเวลาแล้วก็เปิดสวนให้เราได้เข้ามาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงมากนะครับ
สวัสดีครับ
ลุงขาวครับสวัสดีครับ นะครับก็อย่างที่บอกครับคนที่ได้เห็นคลิปนี้ได้เห็นวิดีโอนี้ยังไม่ต้องเชื่อครับไปหาซะไปหาใช้ซะใครมาแนะนำรีบใช้เลยแล้วให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าของเราดีจริงไม่ดีจริงคู่หูมหัศจรรย์นี้มันมหัศจรรย์สมชื่อจริงหรือเปล่า